เอาเอามา
ครับ
หนุ่มน้ำมนต์อยู่จังหวัดไหนนะเนี่ย
ยะลาครับ
ยะลาเลยเหรอ โอ้โหชื่อเสียงเรียงนามอะไร ชื่อชื่ออะไร
เพชรวิน
ฮะ
เพชรอัศวินครับ
เพชรอัศวินค่ายอะไร
รอบราชเจ็ด
โอ้เป็นทหารไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นทหารเหรอ อ๋อพ่อเป็นทหารแต่เราเป็นนักมวย อยู่ยะลาเหรอซ้อมที่ไหน
ขอทานครับ
อ๋อเป็นไงบ้างวันนี้วันนี้มั่นใจไหมว่าเราจะมาชนะได้อะฮะ
ใช่ครับ
แรกๆเป็นรองเขานะใช่ไหม มั่นใจยังไง
ใช่ครับ
มั่นใจว่าได้ลูกไหนอ่ะ
แทงเข่าครับแทงเข่าครับ
ฮะ แทงคา
ครับ
แทงคา
เข่าครับ
อ๋อแทงเข่าเดินแทงเข่าโอ้โห ชนะยกไหนบ้างเนี่ย
ยกสี่กับ
ยกสี่ยกสามแล้วยกหนึ่งยกสองอ่ะ หนึ่งสองชนะไหม
นะครับ
ชนะสามสี่
ชนะ
ยกห้าล่ะ
แพ้ครับ
แพ้แล้วชนะมาสี่ยกยกแพ้ยกเดียวก็ต้องชนะก็ต้องชนะนะใช่ไหม โอ้โหชนะตั้งสี่ยกอ่ะ
ยกสี่ยกสี่เกิดอะไรขึ้นน้องจังหวะที่เราพลิกเกมพลิกสถานการณ์จังหวะต่อยหมัดใช่ไหมน้อง
เออเออเออ
จังหวะนั้นขวางเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็
เสียวไหมอ่ะยกนี้
ใช่ครับ
เสียวเสียวเหมือนกันเหรอ คนเล่นเราก็เสียวเสียวกว่าเราอีกหรือเปล่า เฮ้ยวันนี้เราชนะแล้วเนาะ โอ้โห
ล้างแค้นได้ด้วยวันนี้
ล้างแค้นได้เลยเหรอเขาเคยแพ้เขาเหรอที่ไหน
สาม
ชอบอ้อมน้อยเหรอวันนั้นแพ้ไง
แพ้
แพ้แบบไหน
เข่าครับ
แพ้แพ้แพ้เข่า
แพ้เหลี่ยมครับ
แพ้เหลี่ยมแพ้เข่าเราไปเข่าเราไม่ให้เราไปแพ้เข่าได้ไงวะเนี่ย โอ้วันนี้ล้างตาสำเร็จแล้ว นานยังเนี่ยนานยังตอนที่แพ้เขานานยัง นานแล้วอ๋อกุมภาอ๋อ
เราเราเราชกที่นี่ไม่เคยแพ้ใครใช่ไหม
โอ้ชกที่นี่ไม่เคยแพ้ใครเลยเหรอเอาต่อไปต้องชกที่นี่นะ
ที่เราไม่ชนะใครเลยเหมือนกัน
เอาละครับว่าขอบคุณใครบ้างเดี๋ยววันนี้เมื่อกี้ขึ้นแล้วเราฉีดจากใครจำได้ไหม ได้หมื่นหนึ่งเนาะได้หมื่นหนึ่งเออโอเคแล้วเนาะเอาฝากขอบคุณใครบ้างบอกให้เลยเนาะ บอกบอกให้เลยบอกให้เลยขอบคุณขอบคุณใครบ้างขอบคุณคนอาชีพนะคนแรกอะเอา
ครับ
เอาคนคน คนคนแล้วแล้วคนจัดเราเอาเราขอบคุณไหมล่ะเอาขอบคุณเสียสมัย แล้วขอบคุณใครอีกอ่ะ
พี่เลี้ยง
เออพี่เลี้ยงหัวหน้าค่ายด้วยนะ นะแล้วก็พ่อแม่อีก นะเอาละครับผมหนุ่มๆจากจังหวัดยะลานะฮะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ วันนี้ทำสำเร็จแล้วน้องๆนะ เอาละครับผมยินดีด้วยวันนี้ยินดีด้วยยินดีด้วย